ธัมมาจะโลกา ธิปติสหัมปติ กา อัน ติอัน ทวารังอายาจคา สันติทาสัตตา ปาราชา คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
อ๋อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ณ บัดนี้ลูกเณรกรวัชรสินธุ์ชื่อเล่นคือต้าแสดงพระธรรม เทศนาเพื่อตอบแทนพระคุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย เอ่อ เอ่อข้อที่หนึ่งก่อนบวชคิดอย่างไร เอ่อ เอ่อ ก่อนบวชผม เอ่อไม่ ไม่มีความรับผิดชอบเลยแล้วก็แค่เป็นเอ่อก็คิดว่าแค่เป็นกิจกรรมธรรมดาที่พ่อแม่สมัครให้ ข้อสอง เอ่อช่วงที่ บวชมาทำอะไรบ้าง ตอนผมมาบวช ผมก็เรียนรู้ว่าตอนเป็นเณรต้องออกกำลังกายเยอะๆจะได้เอ่อพลัง เอ่อทุกเช้าเลย แล้วก็ต้องให้พร เอ่อก่อนฉันอาหารสวดมนต์ทุกเช้าและเย็นนั่งสมาธิและนั่งเอ้ยต้องฉันน้ำปานะเอ่อตอนสี่โมงแล้วก็หนึ่งทุ่ม แล้วก็เอ่อแล้วก็ได้ทำกิจกรรมสนุกสนุกทุกวันเลย ข้อสาม เอ่อสิ่งที่ได้จาก เอ่อบวชมีอะไรบ้าง สิ่งที่ได้จากมาบวชที่นี่ก็คือต้องตรงเวลา เอ่อเหมือนแบบ เอ่อบริบริหารเวลาและตัวเอง มีความรับผิดชอบ อย่างเช่นแบบเอ่อช่วยพ่อแม่ทำงาน ล้างจานแบบนั้นเอ่อมีบุญเยอะขึ้นและรู้ว่าต้องทำอะไร เอ่อตอนเป็นเณร ข้อสี่ นำไปใช้อย่างไรในอนาคต ในอนาคตผมจะนั่งสมาธิทำให้จิตใจสงบ กราบพระห้าครั้ง ช่วยพ่อแม่ทำงาน และออกกำลังกายทุกวันจะได้แข็งแรงขึ้น แล้วก็ต้องจำศีลห้าและมีความสุข เอ่อ ดังสามเณรเอ่อได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยประการประกาศนี
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปปติ อิชินังโอทิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยถา มณีโชติรโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนสัตตาโลธัมมา อา ยายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ ดับเครื่องปิดไมโครโฟน ปิดไมโครโฟน ปิดให้ได้ก่อนแล้วก็ปรับ ยื่นแขน ยื่นแขนให้เพื่อนจับ